หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ สมหมายจากหุ้นซิ่งดีฤทัยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูหุ้น หก กลุ่มที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงของวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หุ้น หุ้น Overbought นะครับ กลุ่ม Overbought วันนี้มีอยู่ สาม ตัว ตัวที่หนึ่ง บี เอ็ม ครับ บี เอ็ม ราคา สี่บาท แปดสิบสี่ สตางค์นะครับ นี้ก็ขึ้นโซนเหนือน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็ ออกโซนเบรกต่อนะครับ วันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า volume ตรง เอ ที ซี ก็น่าลุ้นครับ ไปดู เปิดที่ สองจุดเจ็ดแปด ครับ ขึ้นไปที่ สองจุด สี่จุดเจ็ดแปด ครับ ขึ้นไปที่ สี่จุดแปดหก แล้วก็ลงมาปิดที่ สี่จุดแปดสี่ ครับ volume เก้า ล้านนะครับ ตรงนี้ซื้อเข้า ห้า ล้าน ขายออก สาม ล้านนะครับ เอ ที ซี เจ็ดแสน แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สิบห้า ล้านครับ ก็น่าสนใจเหมือนกัน ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบห้าจุดเจ็ดเก้า ครับ ก็ น่าจะเข้าโซน Overbought เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังถือว่ากลืนกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ บี เอ็ม หุ้น Overbought ตัวที่หนึ่งครับ ต่อไปตัวที่สอง ปาโก้ ตัวนี้ก็ขึ้นโซนบนแล้วก็ทิ้งลงมานะครับ ราคา สองจุดเก้าสอง ครับ เปิดที่ สองจุดเก้าสี่ ครับ แล้วก็ หล่นลงมาปิดที่ สองจุดเก้าสอง นะครับ ตรงนี้ก็คือไซด์เวย์เพื่อยืนระยะนะครับ ตรงนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่า จะออกทรงยังไงครับ volume แปด ล้านครับ ซื้อเข้า สี่ ล้าน ขายออก สอง ล้านนะครับ เอ ที ซี หนึ่งล้านเจ็ด แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สามจุดห้า ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบหกจุดสองสี่ ครับ เอ็ม เอ ซี ดี จอตัดครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะไปยังไงต่อครับสำหรับปาโก้ครับ เป็นหุ้นอยู่โซนบนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะออกจะไปยังไงต่อครับ ตัวต่อไป เอ ไอ ที ตัวนี้ก็ น่าสนใจครับ ตัวนี้มันมีจุดเบรกอยู่แถวตรงนี้นะครับ แถวจุดนี้นะครับ น่าจะเป็นแถวแถวเจ็ดบาทสามสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลุ้นเบรกไปต่อเหมือนกัน เพราะว่าวอลลุ่มทยอยเข้าพอสมควร เปิดที่ หกจุดแปดศูนย์ ครับ ขึ้นไปที่ เจ็ดจุดศูนย์ห้า แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าจะยืน เจ็ด บาทได้ไหมครับ วอลลุ่ม ยี่สิบสี่ ล้านครับ ซื้อเข้า สิบหก ล้าน ขายออก ห้า ล้านครับ แล้วก็ เอ ที ซี สองจุดแปด ล้านนะครับ เอ็น วี ดี อาร์ สามสิบสี่ ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ ไปแล้วครับ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสาม นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เดินทางนานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ ลุ้นเหมือนกันว่าจะไปต่อไหมครับสำหรับหุ้น Overbought ตัวสุดท้ายครับ ต่อไปเป็นหุ้นจอเบรกครับ มีอยู่ สาม ตัว ตัวที่หนึ่งได้แก่ Seaman ครับ ตอนนี้รอบที่ผ่านมานี่ก็ เป็นหุ้นทรงกลับตัวนะครับ แล้วก็กลับจริงๆด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ ราคา สอง บาทถ้วนครับ พยายามยืนระยะที่ตรงนี้ให้ได้นะครับ เปิดที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ครับ ขึ้นไปที่ สองจุดศูนย์สี่ แล้วก็ยืนระยะที่ สอง บาทถ้วนนะครับ วอลลุ่มยังไม่เยอะครับ สามจุดเก้า ล้านครับ ซื้อเข้า หนึ่งจุดสอง ล้าน แล้วก็ขายออก สองจุดสอง ล้านนะครับ เอ ที ซี ห้าแสน แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ สิบสาม ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าสาม ครับ จอเบรกตรงโซนเหนือน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้แถวๆประมาณ สองบาทยี่สิบ นะครับ ถ้าลุ้น ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับ Seaman นะครับ แต่ว่าค่า อาร์ เอส ไอ นี่ เข้าโซนโอเวอร์ จ่อเข้าโซน overbought นะครับ ก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับหุ้นจอเบรกตัวที่หนึ่งครับ Seaman ตัวต่อไป ตัวที่สองครับ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ เอ ดับเบิลยู ซี นี่เป็นหุ้นโซนบนแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับว่าจะไปต่อไหมไปต่อไหมนะครับ เพราะว่ามีจุดเบรกอยู่ตรงนี้ครับ หกบาทยี่สิบ ครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อ ตัวนี้ขึ้นแท่งนะครับ ขึ้นแท่งกากบาท มาก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เปิดที่ หกจุดหนึ่งศูนย์ ขึ้นไปที่ หกจุดหนึ่งห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็ น่าสนใจตรงวอลลุ่ม เจ็ดสิบ ล้านครับ ซื้อเข้า สิบแปด ล้าน แต่ว่าขายออก สี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ เอ ที ซี สิบ ล้านครับ แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือ เอ็น วี ดี อาร์ ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน ตัวนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งสอง ครับ ตัวนี้ก็ไม่สวยครับ ตัวนี้ก็ยิ่งไม่สวยครับ อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่สวยครับ แต่ว่าก็ลุ้นเบรกที่ หกบาทยี่สิบ ครับ ถ้าเบรกได้ก็ไปต่อครับสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ต่อไปเป็นหุ้นจอเบรกตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอ แอล ที ตอนนี้ขึ้นไปที่ สองบาท ห้าสิบหก แล้วลงมาปิดนะครับ ตรงนี้ก็ ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงครับ เปิดที่ สองจุดห้าศูนย์ ครับ ขึ้นไปที่ สองจุดห้าหก แล้วก็ลงมาปิดที่ สองจุดห้าสอง ครับ เป็นหุ้นขึ้นโซนบนแล้วนะครับ ตรงนี้ มีจุดเบรกอยู่แถวแถว ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับ ประมาณสองบาทหกสิบนะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับ เอ แอล ที ครับ volume ไม่เยอะครับ หนึ่งจุดสาม ล้านครับ ซื้อเข้า สองแสน ขายออก เก้าแสน นะครับ เอ ที ซี หนึ่งแสน แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ หก ล้านครับ ก็ ต้องไปดูยาวๆครับว่าจะเป็นยังไงครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบจุดหกสอง ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นรันเทนนะครับ ถ้าลงทรงแบบนี้ครับไม่ซิ่งนะ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ เอ แอล ที ตัวต่อไปเป็นหุ้นจับตาถ้าจะซิ่งนะครับ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งครับ เอส ที พี ไอ ครับ ตัวนี้ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ ไม่รู้จะออกทรงยังไงครับ เพราะว่าหุ้นอยู่โซนบนเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมก็จะเล่นหุ้นโซนล่าง เพื่อที่จะเตรียมกลับตัวจะปลอดภัยกว่านะครับ ราคา สี่จุดเจ็ดศูนย์ ครับ ตรงนี้เปิดที่ สี่จุดหกหก แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่จุดแปดศูนย์ แล้วก็ลงมาปิดที่ สี่จุดเจ็ดศูนย์ ครับ วอลลุ่ม แปดจุดสี่ ล้านครับ ซื้อเข้า สี่ ล้าน ขายออก สามล้านห้า แล้วก็ เอ ที ซี เจ็ดแสน ครับ เอ็น วี ดี อาร์ สี่สิบสอง ล้านครับ ก็น่าสนใจครับว่าจะเป็นยังไง อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ครับ เอ็ม เอ ซี ดี นี่กลืนแล้วแต่ว่าเป็นกลืนแบบ sideway down นะครับ นี่ก็ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่สวยครับ เป็นหุ้นจับตาถ้าจะซิ่งครับ volume ก็ยังถือว่าไม่ค่อยมีครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ เอส ที พี ไอ เป็นหุ้นอยู่โซนบนแล้วนะครับ จุดเบรกน่าจะเป็น สี่บาทแปดสิบ ก่อนนะครับ ถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับ เอส ที พี ไอ หุ้นจับตาถ้าจะซิ่งตัวที่สองครับ ยู แอน ยู แอน นี่ก็ออกทรงสวยๆนะ เพราะว่ามันมีจุด เบรกอยู่แถวนี้ครับ แถวๆใกล้ๆแปดบาทนะครับ ตรงนี้ประมาณเจ็ดบาท เจ็ดบาทแปดสิบ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับ ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขึ้นแท่งแล้วทิ้งไส้นะครับ ก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ ถ้าดูจากประวัติจุดนี้นะครับ เป็นหุ้นทรงกลับตัวจ่อขึ้นโซนบนนะครับ ก็ลุ้นว่าจะไปยังไงครับ ราคา เจ็ดจุดสี่ห้า ครับ เปิดที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ครับ ขึ้นไปที่ เจ็ดจุดสี่ห้า แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง วอลลุ่มไม่เยอะครับ หนึ่งจุดห้า ล้านครับ ซื้อเข้า เจ็ดแสน ขายออก หกแสน แล้วก็ เอ ที ซี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ตรงนี้ เอ็น วี ดี อาร์ สามสิบ ล้านนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับ ยู แวน ครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้าเก้า ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ไปนานแล้วนะครับ ก็จ่อเข้าโซน overbought เหมือนกันนะครับ ถ้าเบรก แปด บาทได้ก็ลุ้นไปต่อครับสำหรับ ยู แวน ตัวต่อไป หุ้นจับตาถ้าจะซิ่งตัวต่อไปครับเดมโก้ครับตัวนี้ก็น่าสนใจเพราะว่า ย่อลงมานะครับย่อขึ้นไปโซนบนเกือบห้าบาทนะครับสี่บาท เจ็ดสิบประมาณนี้นะครับเจ็ดสิบ แปดสิบประมาณนี้แล้วก็หล่นลงมาปิดที่สี่บาทห้าสิบครับ ก็ ต้องดูครับตรงนี้ช่วงนี้ยังถือว่า sideway เพื่อยืนระยะนะครับตัวนี้ก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยืนที่สี่บาทห้าสิบนะครับ เป็นหุ้นหล่นลงมาจากโซน overbought นะครับก็ลุ้นตีกลับเหมือนกันแต่ว่า volume ถือว่าไม่เยอะครับค่อนข้างซิ่งด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ volume หนึ่งจุดสี่ ล้านครับซื้อเข้า ห้าแสน ขายออก เจ็ดแสน เอ ที ซี หนึ่งแสน นะครับและ เอ็น วี ดี อาร์ สี่สิบเอ็ด ล้านครับค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่สวยครับ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่สวยครับแต่ว่าเป็นหุ้นจับตาถ้าจะซิ่งครับจะซิ่งขึ้นหรือซิ่งลงต้องไปดูครับสำหรับเดมโก้ครับตัวต่อไปหุ้นจับตาถ้าจะซิ่งสำหรับสายไล่ตัวสุดท้ายครับ คิวคอนครับ มายังไงครับนี้ต้องไปดูครับ ตัวนี้ถือว่าอันตรายครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับทิ้งไส้ขึ้นแล้วทิ้งไส้ครับก็ฝากเพื่อน พิจารณาครับจริงๆเข้าโซน overbought เรียบร้อยนะครับราคา ห้าจุดแปดห้า ครับตรงนี้ขึ้นแท่งยาวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ขึ้นแท่งยาวก็ลุ้นเหมือนกันครับว่าจะไปยังไงครับเปิดที่ ห้าจุดห้าห้า ครับ ขึ้นไปที่ ห้าจุดเก้าห้า แล้วก็ลงมาปิดที่ ห้าจุดแปดห้า ครับ volume สี่แสนครับซื้อเข้า สองแสน ขายออก หนึ่งแสน นะครับถ้าดูแบบนี้ก็ เอ่อไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับเป็นหุ้นสไตล์แบบนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า ครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่สวยแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ไปแล้วครับ หุ้นอยู่โซนบนนะครับขึ้นแท่งก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ คิวคอน ตัวต่อไปเป็นหุ้นสายรันรายสัปดาห์ครับมีอยู่สามกลุ่มก็คือสุดเวฟนะครับแล้วก็ หุ้นกลับตัวแล้วก็หุ้นกราฟดูดีครับ ตัวที่หนึ่งครับ Inset ตัวนี้ก็ออกทรงกลับตัวนะครับราคาสามบาทหกสิบสองนะครับตัวนี้ก็เปิดที่ สามจุดหกแปด ครับ สูงสุดแล้วก็ลงมาปิดที่ สามจุดหกสอง ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะตีกลับนะครับเพราะว่า volume สี่ล้านครับซื้อเข้าหนึ่งล้านขายออกสองล้านนะครับ เอ ที ซี หกแสน แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ เจ็ดจุดสาม ล้านครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับหุ้น สุดเวฟตัวที่หนึ่งครับ Inset ต่อไป หุ้นสุดเวฟตัวที่สองครับมีสองตัวนะครับหุ้นสุดเวฟก็คือ ไอ เอ็น โอ ซี ครับตัวนี้ค่อนข้าง ต้องจับตาครับว่าจะสุดยังไงครับเพราะว่าขึ้นแท่งเมื่อวันศุกร์นะครับขึ้นแท่งเขียวมาก็คือราคาหนึ่งบาท สิบหกสตางค์ครับ เปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ เอ็ม เอ ซี ดี นี่กลืนเรียบร้อยนะครับ ไอ เอส ไอ ก็ออกทรง เหมือนจะตีกลับนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาแต่ว่า volume ไม่ค่อยมีครับ volume สี่ล้านครับซื้อเข้า หนึ่งจุดเก้า ล้านแล้วก็ขายออก หนึ่งจุดแปด ล้านครับ เอ ที ซี สามแสน แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือ เอ็น วี ดี อาร์ หกสิบเจ็ด ล้านครับ ไอ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ต่อไปเป็นหุ้น สายรายสายรันรายสัปดาห์ กลุ่มลุ้นกลับตัวนะครับตัวที่หนึ่งครับโกรคอนครับ โกรคอนนี่ขึ้นแท่งมาสองวันนะครับแบบนี้ก็ เสี่ยงพักเหมือนกันนะครับถ้าดูแบบนี้นะครับจุดต่ำสุดของเขาจะอยู่แถวๆนี้ครับแถวๆประมาณหกสิบสตางค์นะครับตรงนี้ ก็ขึ้น น่าจะย่อก่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะไปต่อนะครับเพราะว่าวอลลุ่มถือว่าค่อนข้างพีคครับต้องไปดูครับ เปิดที่จุดเจ็ดหนึ่งครับขึ้นไปที่จุดแปดหนึ่งแล้วก็ยืนได้ด้วยครับวอลลุ่มเก้าสิบเจ็ดล้านครับซื้อเข้าห้าสิบเอ็ดล้านขายออกสามสิบสองล้านแล้วก็ เอ ที ซี สิบสามล้านครับ เอ็น วี ดี อาร์ สี่สิบห้าล้านครับเป็นหุ้นสตางค์ก็ออกจะ ออกแบบนี้นะครับก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ไอ เอส ไอ ห้าสิบหกจุดเจ็ดสอง ครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ไอ เอส ไอ ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับโกรคอนครับ ตัวต่อไป หุ้น กลุ่มลุ้นกลับตัวที่สองครับก็คือ ที เอฟ จี ครับ ตัวนี้ก็ขึ้นแท่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับตรงนี้ก็น่าลุ้นว่าจะกลับนะครับเพราะว่าสวยไปหมดนะครับตรงนี้สวยแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็สวยครับสวยๆแบบนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เปิดที่ ห้าจุดศูนย์ห้า ครับขึ้นไปที่ ห้าจุดสี่ห้า แล้วก็ยืนได้ด้วยนะครับวอลลุ่ม สี่สิบแปด ล้านครับซื้อเข้า สามสิบ ล้านขายออก สิบสาม ล้านนะครับ เอ ที ซี สามจุดแปด ล้านแล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านครับ ค่า ไอ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้าเก้า ครับก็ฝากเป็นพิจารณาครับสำหรับ ที เอฟ จี ครับ ต่อไปเป็นหุ้นลุ้นกลับตัวที่สามครับ วี แอล ตัวนี้ก็ ทิ้งลงมาครับ ทิ้งลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับ วันนี้เปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็ลดลงมานะครับ เพราะว่าทิ้งลงมา สาม วันแล้วครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจว่าจะกลับยังไง เพราะว่า volume ถือว่าให้ความสนใจค่อนข้างมากครับ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ไม่สวยครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ไม่สวยครับ ตรงนี้ก็ ลุ้นมายืนที่ หนึ่งบาทห้าสิบ แถวนี้นะครับ ก็แล้วก็ค่อยกลับนะครับ ต้องไปดู volume อีกรอบหนึ่งนะครับ volume ห้าสิบเจ็ด ล้านครับ ซื้อเข้า สิบห้า ล้าน ขายออก สามสิบเก้า ล้านนะครับ เอ ที ซี หนึ่งล้านหกครับ เอ็น วี ดี อาร์ สิบสอง ล้านครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปดแปด ครับ ตัวต่อไปเป็นหุ้นกราฟดูดีนะครับ กราฟดูดีติดสแกนอยู่ สาม ตัวนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือ Glory ครับ กราฟดูดีก็คือตัวนี้ขึ้นแท่งมาแล้วก็ทิ้งไส้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่าลุ้นเดินทางต่อครับ ตรงนี้ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเรียบร้อยครับ เปิดที่ สี่จุดสามจุดสี่สอง ครับ ขึ้นไปที่ สามจุดหกสี่ แล้วก็ลงมาปิดที่ สามจุดห้าศูนย์ ครับ volume สองจุดเจ็ด ล้านครับ ซื้อเข้า หนึ่งจุดสอง ล้าน ขายออก เก้าแสน แล้วก็ เอ ที ซี ห้าแสน ครับ เอ็น วี ดี อาร์ สองจุดสอง ล้านครับ ค่า อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสามหก ครับ ก็ลุ้นเหมือนกันครับ ถือว่าตรงนี้สวยดีครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ Glory ตัวต่อไป หุ้นกราฟดูดีตัวที่สองครับ บี อาร์ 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 ครับ ตัวนี้ก็ลุ้นกลับนะครับ ถ้าออกแบบนี้ครับ ทรงลงมาสุดๆ แล้วก็ขยับมา สอง วันนะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ราคา เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ครับ เปิดที่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ขึ้นไปที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ลงมาปิดที่ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ครับ volume เก้า จุดสาม ล้านครับ ซื้อเข้า ห้า ล้าน ขายออก สาม ล้านนะครับ เอ ที ซี สี่แสน นะครับ แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ เก้าจุดเก้า ล้าน อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดสองหก ครับ ตรงนี้ก็กลืนเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็เหมือนลุ้นขยับเดินทาง แต่ว่า volume ยังไม่เข้าครับ ก็รอ volume เข้านะครับสำหรับ บี อาร์ อาร์ ตัวสุดท้ายครับของหุ้นกลุ่มกราฟดูดีนะครับ เฮง เฮงนี้ก็ขึ้นไปยืนสูงสุดแล้วนะครับ ตรงนี้แถวแถวสามบาท ประมาณ สามบาทยี่สิบ นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นแท่งมา สอง วัน ตรงนี้ก็ลุ้นไปเหมือนกันนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ อ้าปากนานแล้วนะครับ ตัดนานแล้ว เปิดที่ สามจุดหนึ่งหก ครับ ขึ้นไปที่ สามจุดหนึ่งแปด แล้วก็ลงมาปิดที่ สามจุดศูนย์สี่ ครับ volume เจ็ดจุดห้า ล้านครับ ซื้อเข้า สองจุดห้า ล้าน แล้วก็ขายออก สี่จุดสอง ล้านครับ เอ ที ซี เจ็ดแสน ครับ แล้วก็ เอ็น วี ดี อาร์ ยี่สิบ ล้านครับ ไอ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดหกห้า ครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับสำหรับ หุ้นเฮงแล้วก็หุ้นกลุ่มกราฟดูดี ตัวสุดท้ายครับ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาภาพรวมตลาดก่อนนะครับ ค่อยทำการบ้านให้เรียบร้อยแล้วครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ